อีเข็มวางแผนไว้สัญญาใจไว้กับแม่ ยกมือขึ้นแพ้แหวขอทูลก้าวฟ้าละออง
ว่าเบิ้ง
อีเข็มนั่งตั้งทอง มาตั้งแต่วันเฉลิมเข็มบ่เคยเหิมเกิมสิไปสูงให้เป็นเรื่อง
ว่าเบิ้ง
งานในเมืองขึ้นนั้นฉลองกันจนลาเมื่อยไผกะเหนื่อยทุกหน้าไผกะลาอ่อนเฮ
มีแต่คนไม่เมื่อยเพศไห้เอา
นกพลาดผีแกงเมามากเสียสติความหวังดีของเข็มซอยพระองค์ประคองไว้
เออ
พี่ละไปนอนในห้องน้ำเข็มจนแจ้งซอง
หมายความว่าจังไดเพคะเสด็จพี่
แม่
ลูกของเข็มอยู่ท้อง เป็นของท่านพี่พระองค์
แม่มึง
ดอกพ่อ
ไปเว้ากันนะเข้ม
อากาศเย็นยามเช้าตะวันแดงสอดส่องขอบฟ้าเป็นสีทองท้องฟ้าเบยเบิกแจงหน้าผาพ้นส่องสมี ตั้งแต่มาอยู่พี่พระองค์พี่บ่มาหา แม่และสายตาบ่เคยมองต่ออีเข้มพอน้อย ค่อยวันใดเสียนอายนพลาดองค์ชายบ่มาไกลจากเมือง บ่เคยกุนก่อเกลือบ่เคยเอื้อเอา บ่เคยได้พอนาของพี่พ่อหุ่นย่านลูกตนสงสัยอยู่ต่อไปย่านเป็นเรื่อง มันหาเครื่องข้าแขนใจอีเข้มเต็มเตือง พี่หากลืมมีน้อง บ่มาเยี่ยมเป็นจังใด ดอกนา บักโปคนขี่ขาตะกุนตำคนสวนมึงยักกวนหาผิดกีดขวางเอาไว้
กูเห็นยังมึงเข้ม
ชีวิตกูมองใหม่มึงทำกูให้ตกต่ำชีวิตกูบอบซ้ำมึงทำไว้ตั้งใหญ่หลวง
เบิ่งมันเบาเบิ่งมันเบาไปเฮ็ดอีหยังให้มันซื้อ
หอปราสาทใหญ่กวง นครลาดเบญจาไก่สิตกมาหาหอดมืออีเข้มแล้ว
มึงอย่าฝันหวานเลยเข้ม
บ่ได้ฝันไว้มึงฟังดีๆนะบักโปนะ
เออกูฟังอยู่นี่ละ
กูนี่นะกูนี่ กูเป็นแนวหงฟ้า มึงว่าเฮ็ดหยัง
กูขี้เดียดหงเว้ย
กูเป็นแนวหงฟ้ามึงเป็นกาบ่กำเกิง แม่นสิยื้อก็บ่ถึงขอหลีกทางยักเกี่ยวของ
เบิ่งมันเบิ่งมัน
เด้อบักโป
เออ
อย่างโง่ลาย ย บักเวนเอ้ย อีเข็มนางมันแค้นในใจเจ็บปวดความโลภหลงเกิดขึ้นมันถมทอนอยู่บ่เศร้า ความอิจฉานับมือเขาอยากเป็นใหญ่ของสมบัติพ่อปานเข็มแทงขาดเหมือนดวงข้าไว้ เห็นไผ่มาขวางหน้าผ่านตาอยากเต้นทั้งอยากเป็นเจ้าของวังอยากได้เงินอยากได้บ้านอยากเป็นท่านผู้มั่งมี เมื่อเลเว้นคิดจังสี ใจฉันบ่มีสุขบ่อยากเป็นคนถูกต่อไปให้เสียเต็ม อีแค่แนมนำเรื่องฟังเสียงพระเจ้าพ่อว่าไปขอผูกมันเกี่ยงคำไว้ตั้งแต่นั้น สิลับนางเข้าสู่บ้าน หอปราสาทปางสี เป็นเทวีนพลาดพันห่วงน้ำกันเหลือหาย บาดลูกชายของข่อยบ่มีไผสิมาลำใจอีเข้มมันบอบซ้ำพ่อปานทำแม่ละใส่น้อง เหลือใจ เด่น